ปั้นจั่นอัปเดตสถานะความรักหลังเปิดตัวแฟนเผยรักครั้งนี้ดีที่สุดตนไม่ได้คลั่งรักแค่เสมอต้นเสมอปลายทั้งนี้จะพยายามปรับตัวเข้าหากันเพราะถ้าหลุดคนดีๆไปอีกคงจะไม่มีแล้วมีเรื่องให้ชุ่มชื่นหัวใจกันอีกแล้วสำหรับนักแสดงหนุ่ม ปั้นจั่น ปรมะ อิ่มอโนทัยเพราะหลังจากที่ลงภาพผ่านอินสตาแกรมเปิดตัวแฟนสาวโจมิเมื่อวันพุธที่วันที่ 12 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมา ท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนๆ และผู้คนในวงการบันเทิงที่แซวเป็นเสียงเดียวกันว่า เหมือนรูปพรีเวดดิ้งมากกว่าเปิดตัวแฟนเสียอีก ความคืบหน้าล่าสุดเมื่อวันศุกร์ที่วันที่ 4 สิงหาคม 2566 ปั้นจั่นก็ได้ออกมาสัมภาษณ์กับสื่อมวลชน อัปเดตความรักหลังเปิดตัวแฟนผ่านอินสตาแกรมโดยปั้นจั่นก็ได้บอกกับสื่อมวลชนว่ารูปล่าสุดก็ลงรูปคุณเขาก็ไม่เชิงเปิดตัวปกติของคนคบหากันอีกทั้งปั้นจั่นเองก็ไม่ได้คลั่งรักแค่เสมอต้นเสมอปลายข่าวที่เกี่ยวข้องนอกจากนี้ปั้นจั่นยังกล่าวอีกว่าก็เหมือนทุกครั้งเวลาสัมภาษณ์ก็อยากให้มันดีแต่ครั้งนี้ดูเหมือนจะดีที่สุดละเพราะเราพร้อมคือถ้าหลุดคนดีๆไปอีกคงไม่มีแล้ว ตอนนี้ชีวิตเป็นรูทีนซ้อมกีฬาถ่ายละครกลับบ้านอยู่กับครอบครัวไม่ได้หวือหวาอะไรแล้ว ไม่ได้ไปกับเพื่อนบ่อย ส่วนเขี้ยวเล็บก็ถอดแล้วมนุษย์อาจจะมีพลาดได้แต่ไม่พลาดจะดีที่สุด ส่วนแฟนเจอที่สนามกอล์ฟเดินผ่านไปผ่านมาตอนแรกก็เห็นผ่านผ่านรู้จักกันแต่ไม่ได้คุยปกติความรักจะเริ่มจากร้อยแล้วค่อยๆน้อยลงแต่รอบนี้เริ่มจากคนที่เคยเห็นกันมาก่อนรู้จักจากคนรอบข้างเขาน่ารักอยู่แล้วพอได้รู้จักกันไปเรื่อยๆเขามีน้ำใจใส่ใจมากเราก็พยายามปรับตัวเข้าหากันผมเองก็พยายามที่จะเป็นคนที่ดีขึ้นก็ได้เปิดอกคุยกัน ส่วนเรื่องข้อเสียค่อยๆเรียนรู้กันไปแต่ไม่ปล่อยมือกันนะเขาไม่ตัดสินใจเราจากเรื่องราวที่ผ่านมาให้เราได้พิสูจน์ตัวเองที่จริงก็พิสูจน์กันและกันส่วนเรื่องคบก็คบกันมาเกือบปีแล้วแต่รู้จักกันมานานกว่านั้นแต่ไม่ได้สนิทและไม่ได้มีคนเชียร์ให้คบตนตัดสินใจเองส่วนเรื่องอนาคตถ้าให้พูดก็โตกันทั้งคู่แล้วแต่ยังไม่ถึงขั้นอยากมีลูกเพราะยังมีความฝันที่อยากทำแต่ตนก็โตกว่าเลยพยายามเป็นพี่ที่จะดีขึ้นนิ่งขึ้นส่วนแฟนชื่อโจมิไปส่องไอจีเขาได้ก็ถือว่าสละโสดไปอีกหนึ่งสำหรับคุณปั้นจั่นในเมื่อออกปากเองเลยว่าความรักครั้งนี้ดีที่สุดทีมงานไทเกอร์ก็ขอให้ความรักครั้งนี้สุขสมหวังรักกันชื่อบานดั่งใจหวังนะคะ